สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะสำหรับวันนี้เช่นเดิมเลยนะคะ ฝนยังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆ มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเดิมเลยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาดูกันที่ความร่วมมือระหว่างราชมงคลพระนคร กับภาคีเครือข่ายนะคะ เดินหน้าผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ในหลักสูตรประกาศนียบัตรค่ะ คุณผู้ฟังคะ โลกของเราทุกวันนี้เป็นยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยี Internet of Things ค่ะ ได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในทุกมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมหรือว่าทางมหาวิทยาลัยต่างๆเอง ก็ต้องอาศัยบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะทาง สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูล เชื่อมต่อระบบ แล้วก็ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อประสิทธิภาพการผลิต และคุณภาพสินค้าค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม 4.0 สู่ความสามารถในการแข่งขันระดับสากลค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ราชมงคลพระนครค่ะ จึงได้จัดให้มีโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ประเภทหลักสูตรประกาศนียบัตรค่ะ ประจำปีงบประมาณ 2568 ในหัวข้อหลักสูตรการพัฒนาทักษะดิจิทัลด้วย IoT หรือว่า Internet of Things นะคะ สู่อนาคตอุตสาหกรรม 4.0 นะคะ โดยได้รับเกียรติจากดร.ณพวรพล รัศดิวัชรบุญค่ะ รักษาราชการแทนอธิการบดีราชมงคลพระนคร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ราชมงคลพระนคร ศูนย์พระนครเหนือค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะ ก็มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ การพัฒนาทักษะกำลังคน เพื่อรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โดยดร.อนนบ ปิยะสินชาติ ผู้อำนวยการระบบบริหารคุณภาพ บริษัทอาซาฮีไทยอลลอยจำกัด การจัดโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นมาโดยสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายพันธมิตรของมหาวิทยาลัย ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน สถาบันอัญมณีเครื่องประดับและการออกแบบ บริษัทอาซาฮีไทยอลลอยจำกัด บริษัทตลาดใหม่ชลบุรีจำกัด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 27 กุมภาพันธ์ค่ะ ประกอบไปด้วยกิจกรรมการบรรยายเชิงวิชาการนะคะ การฝึกปฏิบัติจริง ตลอดจนการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และก็สถานประกอบการในสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการพัฒนากำลังคน ให้ตอบโจทย์กับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ที่กำลังมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ทิศทางการพัฒนาประเทศ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่นะคะ หลักสูตรใหม่ ภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ ที่มุ่งเน้นให้ได้รับองค์ความรู้แล้วก็ทักษะด้านดิจิทัล ที่จำเป็นต่อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี IoT ค่ะ ในกระบวนการผลิตแล้วก็ระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาของเรานะคะ รวมถึงผู้ที่เข้ามาเรียน ได้พัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้ก้าวสู่อุตสาหกรรม 4.0 ได้อย่างมีศักยภาพ อีกทางยังจะเป็นการยกระดับสมรรถนะกำลังคนค่ะ ให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และก็ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ทางผู้บริหารของราชมงคลพระนครค่ะ ได้เข้าเยี่ยมชมบริษัทอาลีบาบานะคะ แล้วก็บริษัทชั้นนำด้านหุ่นยนต์ เพื่อเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายนานาชาติค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรินทร์บุญกนิษฐ์นะคะ รองอธิการบดีราชมงคลพระนคร ได้เข้าร่วมศึกษาดูงานที่บริษัทอาลีบาบาค่ะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติสัญชาติจีนนะคะ ที่เป็นผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซ ค้าปลีก อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้ประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารบริษัท Fourier Intelligence นะคะ บริษัทชั้นนำด้านของหุ่นยนต์อเนกประสงค์ ที่พัฒนาเทคโนโลยีแบบครบวงจรค่ะ มุ่งเน้นการพัฒนาหุ่นยนต์ 2 ประเภทหลักนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาอุปกรณ์ และเครื่องมืออัจฉริยะ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพการเคลื่อนไหวของผู้ป่วย และการรักษาสมดุลของร่างกายค่ะ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ควบคุมและก็ประเมินผลได้อย่างแม่นยำ จากการศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นความเชื่อมโยง ด้านการพัฒนากำลังคนนะคะ ในภาคส่วนของสถาบันอุดมศึกษา เพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของประเทศจีน ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้นะคะ ในการพัฒนายุทธศาสตร์ของราชมงคลพระนคร ทั้งในด้านของการจัดการเรียนการสอน การวิจัย เพื่อที่จะให้ก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยระดับแนวหน้า ในกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศึกษาดูงาน และประชุมสร้างเครือข่ายความร่วมมือสำหรับผู้บริหารระดับสูง ในสถาบันอุดมศึกษาไทย และต่างประเทศค่ะ ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นโดยกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่การเตรียมจัดกิจกรรมจิตอาสา งานพระบรมศพถวายความอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงษ์สูงปานเขา รักษาราชการแทนคณบดีคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ได้เป็นประธานในการประชุมการจัดโครงการจิตอาสาช่วยงานพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ร่วมกับพลตรีตรีพจน์โพธิสอนนะคะ หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ค่ะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของคณะศิลปศาสตร์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริรัตน์วงศ์สำราญค่ะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และบุคลากรฝ่ายกิจการนักศึกษา ในการหารือการจัดทำโครงการนักศึกษาจิตอาสาช่วยงานพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงระยะที่ 1 ในทุกวันเสาร์ตลอดเดือนธันวาคมปี 2568 จนถึงเดือนมกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 9 ครั้งด้วยกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ค่ะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ